เจ้าเหมียวน้อยใครเอ่ย มณีทรัพย์ มณีทรัพย์นั่งอยู่ตรงนี้คนเดียวเหรอ ไม่เล่นกับเขาแล้วลูกอ่าลูกพี่เป็นชอบมาแล้ว พี่เป็นชอบอยู่กับน้องมณีทรัพย์ อันนี้ก็มีอันนี้ก็มีนี่ใครเอ่ยอันนี้พี่ชิดชัย พี่ชิดชัยนอนตรงนี้ นอนตรงนี้กัน นั่งเล่นตรงนี้กัน ตรงนี้ใครเนี่ย อ้ามณีนินนะ มณีนิน เจ๊ พิสมัย <laughs> เจ๊พิสมัยดูตาตุ้มตุ้ย ดูตาตุ้มตุ้ยจะเดินไปไหนจะเดินไปไหน พี่ๆเขาเดินมาทางนี้กันแล้วเอาชวนกันมาแล้วชวนกันมาแล้วใครมาบ้าง เยอะแยะไปหมดแล้วเต็มลานวัดเลยทั้งเหมียวทั้งไก่ ทั้งเหมียวทั้งไก่ น้องเงิน ใครเดินคอเอียงๆมาเนี่ย น้องสมบุญ น้องทอง น้องเล็กน้องน้อยบุญทอง ศรีสุดา ลายหางม้วน เจ้าไก่ บุญสม <laughs> โอ้เยอะแยะเลยลูกไก่ลูกไก่ ไก่ลูกไก่ลูกเจี๊ยบ เจี๊ยบลูกเจี๊ยบลูกไก่ เดินเล่นกันอยู่ตรงนี้ครับ ลูกไก่ลูกเจี๊ยบลูกเจี๊ยบลูกไก่เล่นกับเหมียวเนาะ เล่นกับเหมียวอยู่ตรงนี้วะ ครับก็ขอนำภาพความน่ารักของ น้องเหมียวน้องไก่ ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันเนาะขออนุโมทนากับทุกท่านที่ มีความรักต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ร่วมสมทบปัจจัยมาให้น้องๆเหมียวได้อยู่ได้กินได้ มีอาหารการกินมียารักษาโรคพร้อมทั้งส่งอาหารมาให้น้องๆเหมียวขอบุญกุศลทั้งหลายจงเป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ทุกคนทุกท่าน พบกับความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดขอได้ทุกความมุ่งมั่นปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ